สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Tune by phan นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู All New Shape นะครับ หัวฉีดติดแบบเดียวกับ พันเก้าร้อย เดะเลยนะครับ การสร้างการออกแบบฝาครอบวาล์วเป็นแอ่งกระทะเนี่ยครับ ติดทั้งหมด สาม หัวเลยนะครับ เราต้องรื้อคอยนะครับ ออกมาแล้วก็ใช้เครื่องกระแทก นี่นะครับ All New Shape นะครับ ใครที่ใช้มาเป็นแสนโลแล้วนะครับ สมควรเข้ามาเปลี่ยนแหวนรองด้วยนะครับ คราวนี้ลูกค้าได้ทำการแก้วาล์วกับทางร้านด้วยนะครับ คือจุดประสงค์แรกก็คือเขาจะมาแก้วาล์วนั่นแหละครับ เพราะว่ารถมันนานแล้ว มันมีเสียงดังนะครับ แก๊ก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 ก็เลยเข้ามาแก้ แล้วก็ลูกค้าต้องการอัตราเร่งที่ดีขึ้นก็เลยเอาคันเร่ง Power Boost ของ อี ซี ยู Shop นะครับ ตัวถูกใส่เข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ ชุดแก้วาล์วลอยของเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ หกจุดเก้า ลิตรนะครับ Performance Upgrade Valve นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ได้ทำการแก้วาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็